สวัสดีครับ สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดอุตรดิตถ์ขอนำเสนอสิทธิหน้าที่นายจ้างและลูกจ้างในงานเกษตรกรรม ตามกฎกระทรวงคุ้มครองแรงงานในงานเกษตรกรรม ปีพุทธศักราช 2557
งานเกษตรกรรม หมายความว่า งานที่เกี่ยวกับการเพาะปลูก การเลี้ยงสัตว์ การป่าไม้ การทำนาเกลือสมุทร การประมงที่ไม่ใช่การประมงทะเล และไม่ได้จ้างลูกจ้างตลอดปี และไม่ได้ให้ลูกจ้างทำงานในลักษณะที่เป็นงานอุตสาหกรรมต่อเนื่อง นายจ้างหมายความว่า ผู้ซึ่งตกลงรับลูกจ้างเข้าทำงาน โดยจ่ายค่าจ้างให้ ส่วนลูกจ้างหมายความว่า ผู้ซึ่งตกลงทำงานให้นายจ้าง โดยรับค่าจ้างไม่ว่าจะเรียกชื่ออย่างไร
พี่ครับ ตอนนี้ผมเพิ่งมาทำงานรับจ้างเนี่ยตัดหอมอยู่แถวๆนี้ครับพี่ ผมอยากรู้ว่าผมมีสิทธิ์อะไรบ้างครับตอนเนี้ย
ค่ะสำหรับการคุ้มครองแรงงานลูกจ้างในงานเกษตรกรรมนะคะ 1. ห้ามนายจ้างเรียกหรือรับหลักประกันการทำงาน 2. ให้นายจ้างปฏิบัติต่อลูกจ้างในงานเกษตรกรรมชายและหญิง โดยเท่าเทียมกันในการจ้างงาน เว้นแต่ลักษณะงานไม่อาจปฏิบัติเช่นนั้นได้ 3. ห้ามนายจ้างผู้ควบคุมงาน หัวหน้างาน ล่วงเกินทางเพศต่อลูกจ้างในงานเกษตรกรรม 4. ห้ามนายจ้างให้ลูกจ้างในงานเกษตรกรรมทำงานยกแบกหามหาบทูลลาก หรือเข็นของหนักดังนี้สำหรับลูกจ้างในงานเกษตรกรรมซึ่งเป็นเด็กหญิงไม่เกิน 20 กิโลกรัมสำหรับลูกจ้างในงานเกษตรกรรมซึ่งเป็นเด็กชายและหญิงไม่เกิน 25 กิโลกรัม และสำหรับลูกจ้างในงานเกษตรกรรมซึ่งเป็นชายไม่เกิน 55 กิโลกรัม และ 5. ห้ามนายจ้างหักค่าจ้างเว้นแต่เป็นการหักตามที่กฎหมายกำหนด
อ๋อ แล้วผมทำงานทุกวันเนี่ยดูหัวผมสิเนี่ยใส่วิบเลยเนี่ยจะมีวันหยุดกับเขาไหมอะวันลาก็จะมีบ้างเปล่าแล้วถ้าหยุดอ่ะผมจะได้เงินไหมครับเนี่ยลูกเมียผมก็ต้องมีกินมีใช้เหมือนกันครับ
สำหรับลูกจ้างในงานเกษตรกรรมนะคะ ซึ่งทำงานครบ 180 วันน่ะ มีสิทธิ์หยุดพักผ่อนได้ไม่น้อยกว่า 3 วันทำงาน โดยได้รับค่าจ้างนะคะ และหากลูกจ้างในงานเกษตรกรรมทำงานในวันหยุดนะคะ นายจ้างต้องจ่ายค่าแรงเพิ่มขึ้นไม่น้อยกว่า 1 เท่าของอัตราค่าจ้างต่อชั่วโมงในวันทำงาน ตามจำนวนชั่วโมงที่ทำด้วยค่ะ ส่วนกรณีที่นายจ้างไม่ได้จัดให้ลูกจ้างหยุดพักผ่อน หรือจัดให้ลูกจ้างพักผ่อนน้อยกว่าที่กฎหมายกำหนดไว้นะคะ นายจ้างจะต้องจ่ายค่าทำงานในวันหยุดให้แก่ลูกจ้าง เพิ่มขึ้นไม่น้อยกว่า 1 เท่าของอัตราค่าจ้างในวันทำงาน เสมือนว่านายจ้างให้ลูกจ้างในงานเกษตรกรรมทำงานในวันหยุดค่ะสำหรับการลาลูกจ้างในงานเกษตรมีสิทธิ์ลาป่วยได้เท่าที่ป่วยจริงนะคะ แต่ไม่เกิน 15 วันทำงานนะคะ ส่วนลูกจ้างในงานเกษตรกรรมที่ลาป่วยตั้งแต่ 3 วันทำงานขึ้นไป นายจ้างอาจจะให้ลูกจ้างแสดงใบรับรองแพทย์ได้ค่ะ สำหรับค่าจ้างนะคะ ค่าจ้างอาจจะต้องจ่ายเป็นเงินเท่านั้นนะคะ และจะต้องจ่ายอย่างน้อยเดือนละ 1 ครั้ง เป็นเงินไทย ณ สถานที่ทำงานของลูกจ้าง ให้ถูกต้องและตามกำหนดด้วยค่ะ
อืม แล้วถ้าผมเอาเมียผมมาทำงานด้วยเนี่ยจะได้ไหมครับพี่ อีกอย่างพอดีช่วงเนี้ยลูกผมไม่ได้ไปโรงเรียนด้วยอ่ะมันเป็นช่วงปิดเทอมครับลูกชายอ่ะก็อยากเอามาทำงานด้วยจะสามารถทำได้ไหมครับ
ในกรณีลูกจ้างในงานเกษตรกรรมนะคะ ที่เป็นหญิง หากทำงานระหว่างเวลา 24 นาฬิกาถึง 6 นาฬิกา พนักงานตรวจแรงงานเห็นว่างานนั้นน่ะอาจเป็นอันตรายต่อสุขภาพและความปลอดภัย อาจจะต้องรายงานต่ออธิบดีหรือผู้ซึ่งอธิบดีมอบหมายนะคะ เพื่อพิจารณาและมีคำสั่งให้เปลี่ยนเวลาทำงานหรือลดชั่วโมงทำงานได้ค่ะ ส่วนลูกจ้างที่เป็นหญิงมีครรภ์นะคะ ห้ามนายจ้างให้ลูกจ้างทำงานดังนี้ ทำงานเกี่ยวกับเครื่องจักรหรือเครื่องยนต์ที่มีความสั่นสะเทือน งานยกแบกหาม หาบทูลลาก หรือเข็นของหนักเกิน 15 กิโลกรัมค่ะ และลูกจ้างในงานเกษตรกรรมซึ่งเป็นหญิงนะคะ ที่มีครรภ์สามารถมีสิทธิ์ลาเพื่อคลอดบุตรครรภ์หนึ่งได้ 98 วันค่ะ ในส่วนของแรงงานเด็กนะคะ ห้ามนายจ้างจ้างเด็กอายุต่ำกว่า 15 ปี เป็นลูกจ้างในงานเกษตรกรรมนะคะและนายจ้างจะต้องจัดให้ลูกจ้างในงานเกษตรกรรมซึ่งเป็นเด็ก มีเวลาพักวันหนึ่งไม่น้อยกว่า 1 ชั่วโมง หลังจากการทำงานมาแล้วไม่เกิน 4 ชั่วโมงค่ะ ห้ามนายจ้างให้เด็กอายุต่ำกว่า 18 ปี ทำงานในระหว่างเวลา 22 นาฬิกาถึง 6 นาฬิกา เว้นแต่จะได้รับอนุญาตเป็นหนังสือจากอธิบดีหรือผู้ซึ่งอธิบดีมอบหมาย ห้ามนายจ้างเรียกหรือรับหลักประกันเพื่อการใดๆจากลูกจ้างในงานเกษตรกรรมซึ่งเป็นเด็ก และห้ามนายจ้างจ่ายค่าจ้างของลูกจ้างในงานเกษตรกรรมซึ่งเป็นเด็กให้แก่บุคคลอื่นค่ะ
โอ้ขอบคุณมากๆเลยครับพี่ผมเข้าใจขึ้นเยอะเลยจากเนี้ยผมก็จะทำตามที่พี่แนะนำมานะครับไว้ข้างต้นเลยขอบคุณมากๆครับขอบคุณครับ เอาละครับเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับ ได้ความรู้ไปไม่มากก็น้อยเลยใช่ไหมครับ ต่อไปนะครับจะเป็นเกี่ยวกับสวัสดิการนะครับหนึ่งก็คือให้นายจ้างจัดให้มีน้ำสะอาดสำหรับดื่มให้เพียงพอแก่ลูกจ้างนะครับในงานเกษตรกรรม 2. กรณีลูกจ้างในงานเกษตรกรรมพักอาศัยอยู่กับนายจ้างนายจ้างต้องจัดหาที่พักอาศัยที่สะอาดถูกสุขลักษณะและปลอดภัย อย่างที่3นะครับก็คือสวัสดิการอื่นๆที่จะเป็นประโยชน์ตามที่อธิบดีประกาศกำหนดไว้นะครับ บทกำหนดโทษ ในข้อที่ 1 นะครับ นายจ้างผู้ใดฝ่าฝืน หรือไม่ปฏิบัติตามกฎกระทรวงคุ้มครองแรงงานในงานเกษตรกรรม ปีพุทธศักราช 2557 มีโทษจำคุกไม่เกิน 6 เดือน หรือปรับไม่เกิน 100,000 บาท หรือทั้งจำทั้งปรับ 2 นะครับ นายจ้างจ้างเด็กอายุต่ำกว่า 15 ปี เป็นลูกจ้างในงานเกษตรกรรม หรือจ้างเด็กอายุต่ำกว่า 18 ปีทำงานตามประเภทงานที่ห้ามตามกฎหมาย ต้องระวังโทษปรับตั้งแต่ 400,000 ถึง 800,000 บาท ต่อลูกจ้าง 1 คน หรือจำคุกไม่เกิน 2 ปี หรือทั้งปรับทั้งจำ ตามพระราชบัญญัติคุ้มครองแรงงาน ปีพุทธศักราช 2541 และที่แก้ไขเพิ่มเติม